และนี่คือ 5 เหตุผลทำไมคุณต้องซื้อโครงการ Once Wongamat ข้อที่ 1 ค่ะ ทำเลใจกลางเมืองบนที่ดิน Freehold ผืนเดียวในย่านนี้ค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะ เวลาเราซื้อคอนโดสักที่หนึ่งทำเลเป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ในย่านธุรกิจใจกลางเมืองพัทยา ที่ดินส่วนใหญ่ในย่านนี้จะเป็นที่ดินแบบ leasehold ค่ะ เช่าระยะยาวแบบ 30 ปี จะมีที่ดินผืนนี้เพียงผืนเดียวค่ะ ในบริเวณนี้ที่เป็นที่ดินแบบ freehold ถือว่าทำเลหายากสุดๆค่ะ และจำนวนยูนิตทั้งโครงการมีเพียง 540 ทั้งโครงการค่ะ ถ้าพลาดโครงการนี้แล้วเนี่ยอาจจะต้องรออีกหลายสิบปีค่ะ ข้อ 2 ค่ะ รูปแบบของโครงการนี้มาในแบบ Super Luxury High End ค่ะ คอนโดหรูระดับตัวท็อปของพัทยา ส่วนกลางสไตล์โรงแรม 5 ดาวค่ะ มากถึง 8 ชั้นภายในโครงการค่ะ สุด Exclusive เน้นเพื่อนบ้านคุณภาพ ตอบโจทย์ลูกค้า High End ตัวจริงค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ตึกที่สูงที่สุดในพัทยาค่ะ สูงถึง 56 ชั้น ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของพัทยาเลยค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ใกล้ห้าง Terminal 21 เพียง 150 เมตร พร้อม Luxury Retail Shop ด้านหน้าโครงการค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ลงทุนสุดคุ้มค่า ปล่อยเช่าง่าย ไร้คู่แข่ง Capital Gain สูง ก่อสร้างเริ่มแล้วนะคะ ซื้อตอนนี้ได้ในราคา Pre-sale ค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง 5.9 ล้านบาท กระซิบนิดนึงนะคะว่าห้องสวยขายไวมากๆค่ะ ลูกค้าพัทยาโปรที่ไม่อยากพลาดดีลนี้นะคะ ทัก inbox เพจพัทยาโปรเข้ามาได้เลยค่ะ